อืม
ต่างจังหวัด หนูจ้างคนมาดูเขามาดู
ค่ะ อันนี้อาหารของเด็กป่วยตอนเช้า เฉพาะที่มาอยู่โซนหลังบ้านนะคะ ตอนนี้สิบตัวแล้วนะคะเพื่อนๆ นี่นะคะ โซนเด็กป่วยหลังบ้าน อะไรเนี่ยลูก อืม นี่นะคะ เช้าๆก็ กินข้าวกัน ตัวนี้เพิ่งมา เพิ่งมาใหม่เมื่อวานค่ะ นี่เพิ่งมาน้องเพิ่งมาจากวัดเมื่อวาน ไม่สบายเมื่อวานก็พาไปหาหมอมานะคะ ครับผม วันนี้หมอก็นัดอีกนะคะ นี่ค่ะ ต่อให้แม่ยุ่งไม่มีเวลาแค่ไหนเนาะ แต่วันอาทิตย์เด็กๆที่วัดต้องได้กินอาหารเปียกนะคะ นี่คือไก่ต้มกับ อาหารกระป๋องนะคะ ผสมกัน เนาะ ยังไงก็ก็ได้กินอาทิตย์ละหนึ่งครั้งนะคะ เพราะพี่ไม่มีเวลาเนาะ ยุ่งแค่ไหนก็ต้องทำให้เด็กเด็กๆกินค่ะ วันอาทิตย์เป็นวันของเขานะคะ ฝากช่วยเหลือเด็กวัดด้วยนะคะ ทั้งค่าอาหารค่ารักษานะ แม่ไม่ไหวแล้วจริงๆค่ะ ทุกวันนี้เหนื่อยมาก ท้อมากเลยค่ะ นะคะ รบกวนด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ